หากพูดถึงปัญหาสำคัญที่อยู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน คุณจะนึกถึงอะไร แน่นอนว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องยาเสพติด ถึงเวลาเปลี่ยนเพื่อช่วยกันกำจัดยาเสพติดให้หมดไป แนวคิดใหม่ของรัฐบาล ผู้เสพคือผู้ป่วย ต้องได้รับการบำบัดรักษาจากโรงพยาบาล หากรู้ว่าคนใกล้ตัวไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เราสามารถช่วยเหลือเขาได้ โดยแนะนำหรือพาไปรักษาให้ถูกวิธี การบำบัดรักษาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด รักษาหายแล้วสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ และยังมีข้อดีอีกมากมาย หากคุณสมัครใจเข้ารับการบำบัด หนึ่ง สะดวกสบายไปได้ทุกโรงพยาบาลของรัฐใกล้บ้าน สอง ไม่มีความผิด และไม่ถูกลงบันทึกประวัติอาชญากรรม สาม ไม่เสียประวัติในการสมัครงาน สี่ บำบัดรักษายาเสพติดโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ห้า รัฐบาลมีการส่งเสริมอาชีพ หก มีการตรวจติดตามให้ความช่วยเหลือหลังการบำบัดรักษา เจ็ด กลับเป็นคนดีของสังคม ทุกคนควรเข้าใจและให้โอกาสผู้พลาดพลั้งไปเสพยาเสพติด พร้อมช่วยเหลือให้เป็นคนดีสู่สังคม การแก้ปัญหายาเสพติดไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคม